สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราจะมารีวิวผลในเกม Blox Fruits อันนี้คือผลพระถ้ากินแล้วผลเราจะตัวใหญ่ขึ้นถ้าผลพระไม่ตื่นมันจะเป็นวงเฉยๆถ้าผลพระตื่นวงมันจะมีลายอะไรก็ไม่รู้ นี่คือผลระเบิดแต่ว่าดูผลระเบิดหน้ามันจะเหมือนวิตตี้หน่อยนะ โอเคอันนี้เขียนว่าผลระเบิด ผลระเบิดเนี่ยเอาไปปาใส่คนได้คนก็จะกระเด็นออกหรือว่าเรียกว่าผลบอมก็ได้ นี่คือผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งสามารถเดินบนน้ำได้และข้ามไปเกาะอย่างอื่นได้ อันนี้คือผลแมกมาหรือผลลาวา สามารถเอาไปฆ่าคนก็ได้ให้คนร้อน อันนี้คือผลสุดท้ายผลทรายผลทรายสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ผมไม่ได้เคยใช้ผลทรายเคยใช้แต่ผลน้ำแข็งผลบอม แค่นี้ครับบ๊ายบาย